เห็นปฏิกิริยาหมดละ
ด้วยความชาญฉลาดของคุณเนวินและด้วยความ
เก๋าเกม
แยบยล เก๋าเกมของคุณอนุทิน
เก๋าเกม ค่ะ
คือภูมิใจไทยเนี่ย เขาจะถอนตัวจากรัฐบาลอยู่แล้ว
ค่ะ
ประเด็นที่จะถอนตัวก็คือเก้าอี้มท.1
ใช่คุยกันไม่ลงตัว
ทันทีที่มีเรื่องคลิป
ต่อรองขอเก้าอี้มท.1
นายกอิง กับสมเด็จฮุนเซนหลุดออกมาและก็เดือดกันทั้งแผ่นดิน
ค่ะ
ในบัดดล ภูมิใจไทยเขาก็พลิกเกมทันทีเขาก็โหนกระแสทันทีเขาก็ออกแถลงการตอนหัวค่ำเมื่อวานภูมิใจไทยนะ
โอ้ ค่ะ พรรคภูมิใจไทย
สาระในแถลงการพูดถึงคลิปที่หลุดออกมา
ค่ะ
พูดถึงสาระในคลิปหลุด แล้วก็ประกาศเลย กูรับไม่ได้ ดังนั้นกูขอถอนตัวจากรัฐบาล
คือ
ไม่พูดถึงเรื่องมท.1
ไม่พูดละจบละเลยข้ามจุดละ
แม้แต่คำเดียว ไปดูที่
ข้อความใช่ไหม
ล้อมกรอบสิครับไปดูที่ล้อมกรอบสิครับ
ค่ะ พรรคภูมิใจไทยขอเรียนว่ากรรมการบริหารพรรคภูมิใจไทยได้ประชุมพิจารณาถึงกรณีที่เกิดขึ้นและมีมติให้พรรคภูมิใจไทยถอนตัวออกจากการร่วมรัฐบาลทั้งนี้รัฐมนตรีของพรรคภูมิใจไทยทุกคนได้ส่งใบลาออกต่อนายกรัฐมนตรีซึ่งจะมีผลในวันที่ 19 มิถุนายน 2568 เป็นต้นไป และตรงนี้ก็สำคัญนะ
ครับ
พรรคภูมิใจไทยขอเรียกร้องให้นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีแสดงความรับผิดชอบต่อการทำให้ประเทศไทยต้องเสียเกียรติภูมิศักดิ์ศรีของชาติประชาชนและกองทัพ
สอง keyword
ค่ะ
ถอนตัวจากการร่วมรัฐบาล
ค่ะ
keyword ที่สอง
เรียกร้อง
นายกรัฐมนตรีต้องแสดงความรับผิดชอบ
ค่ะ
เป็นสอง keyword นะ ในบัดดลภูมิใจไทยรอเลยเป็นพระเอกเลย ครั้งแรกก็จะถอนตัวอยู่แล้วเพราะไม่ลงตัว
ค่ะ เรื่องเก้าอี้มท.1
ในเรื่องเก้าอี้มท.1
ถูกทวงคืน
พอมีเรื่องนี้ขึ้นมา
โอ้พลิกวิกฤตเป็นโอกาส
ความเก๋าเกม เก๋าแบบคุณเนวินคุณอนุทินพลิกทันที ไอ้ที่จะถอนตัวก็เพราะรับไม่ได้กับไอ้คลิปนี้ และก็เรียกร้องให้นายก เจ้าของเสียงในคลิปเนี่ยต้องแสดงความรับผิดชอบโอ้โหสุดยอดไหม
พิจารณา ค่ะ
เก่ง หันกลับไปดู
ฝั่งเพื่อไทยหน่อยไหม
ทางฝั่งเพื่อไทย
ค่ะ
ทันทีที่เกิดอาการแผ่นดินเดือด พรรคเพื่อไทยเขาออกมาสื่อสารกับสังคมอย่างไรต่อไปนี้คือสาระ ที่สื่อสารออกมา
ค่ะ
ตอนหัวค่ำของเมื่อวานเช่นกัน
ใช่แล้วหัวค่ำ
คุณผู้ชมคุณผู้ฟัง รู้สึกอย่างไรส่งความรู้สึกเข้ามาได้ที่ Facebook และ YouTube ของเจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand นะครับ
นี่เลยเป็นข้อความที่เขาต้องการสื่อสารนะคะเขาบอกดังนี้ค่ะพรรคเพื่อไทยยืนยันภารกิจปกป้องอธิปไตยและผลประโยชน์ของพี่น้องประชาชนชาวไทย สนับสนุนแนวทางของรัฐบาลฝ่ายความมั่นคงกองทัพกระทรวงการต่างประเทศยึดหลักสันติวิธีในการแก้ไขปัญหา ในสถานการณ์เช่นนี้ไม่มีพลังใดจะเหนือกว่าพลังสามัคคีของคนไทยเพื่อประเทศไทย
ต่อไปนี้หมาแก่ไม่ได้ speaking นะต่อไปนี้คือหยิบฉวยจากปฏิกิริยาในโซเชียลมีเดีย2ประเด็น
ค่ะ
ประเด็นที่1ถามหาพลังสามัคคีในสถานการณ์ณขณะนี้ในสิ่งที่ ได้ทำกันไปทั้งหมด มันจะใช่หรือไม่ ไม่รู้อย่างที่สองสังคมเขาบอกว่าเขาอยากได้คำขอโทษ
ค่ะ
จากรัฐบาลสักคำหนึ่ง
เขาเรียกร้องจากรัฐบาลเรียกร้องจากนายกพูดตรงๆนะสังคมเรียกร้องจากรัฐบาลกับนายก
อยากได้ฟังคำขอโทษในสิ่งที่พลาดไปแล้ว
ค่ะ
ก็ไม่รู้สิ แต่ผมไม่ถือว่า นายกอิง ทำอะไรผิดนะผมถือว่านายกอิงในความเป็นตัวเธอ เธอได้พลาดไปแล้ว ที่ได้ไปกระทำดังนั้น ไปสนทนาอย่างนั้นกับสมเด็จฮุนเซนแล้วก็ทะเลอะทะล่าให้ฝั่งนู้นเขาแอบอัดคลิปและเอาคลิปมาปล่อย ไม่ใช่ discredit ตัวเธออย่างเดียวแต่ discredit ประเทศไทย
ประเทศไทย
แต่คนที่เธอก็คือเด็กเธอก็คือพลาดแต่คนที่ผิดก็คือคนที่ตั้งเธอเป็นนายกนี่แหละ คนที่ผิดก็คือคนที่เอาเธอมาเป็นนายก ใครเอาเธอมาเป็นนายกคิดเอาเอง อันนี้ผมพูดตรงๆผมพูดตรงนี้พรุ่งนี้ผมอาจจะโดนปิดรายการก็ได้ไม่เป็นไร แก่แล้ว พร้อมเลิก
ใจเย็นค่ะ
แต่บางครั้งเนี่ยในสังคมควรจะพูดกันตรงๆนี่ไม่ใช่จากปากของคนเป็นศัตรูนะ นี่จากปากของ คนที่เป็นมิตรกับรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งใครก็แล้วแต่มาจากการเลือกตั้งผมเป็นมิตรด้วย
ค่ะ แต่นี้เป็นการสะท้อนปฏิกิริยา
เป็นการสะท้อนนะ
ถ้าดูกันแบบแฟร์ๆนะคะแล้วลองไปดูข้อมูลต่างๆนะบอกได้คำเดียวว่าทิศทางที่ออกมาเนี่ยประมาณนี้จริงๆเราก็นำเสนอ
เพ ราะเธอพลาดสังคมจึงอยากฟังคำขอโทษสักคำหนึ่งแต่ถ้าถามว่าเรื่องทั้งหมดเนี่ยที่มันผูกมาถึงทุกวันเนี่ย ถ้าจะมีใครผิดสักคนผมว่าคนที่เอาเธอมาเป็นนายกนี่แหละ
ค่ะ
พูดกันตรงๆนะ
เดี๋ยววันนี้ก็ต้องรอดูท่าทีเชื่อว่าวันนี้รัฐบาลจะต้องมีอะไรอย่างไรกับเรื่องนี้
และสิ่งที่จะต้องวิจารณ์ดร.สุรชาติบำรุงสุขวิจารณ์หลายครั้ง
ค่ะ
วิจารณ์ดังๆผ่านรายการเจาะลึก ดร.สุรชาติบำรุงสุข ไม่ทราบว่าเคยสอนเคยเลคเชอร์เคยสอนหนังสือนายกอิงเคยสอนหนังสือคุณเอิงข้างๆตัวนายกอิงด้วยหรือไม่
คณะรัฐศาสตร์
ไม่แน่ใจเพราะว่าเป็นอาจารย์ที่รัฐศาสตร์จุฬานี่แหละ
ค่ะ
อาจารย์สุรชาติ บอกว่ารัฐบาลชุดนี้สอบตกในเรื่องของการสื่อสาร
การสื่อสาร
ทางการเมืองการสื่อสารทางการเมือง
ค่ะ
อย่างเหลือเชื่อ ไทยรักไทยพรรคเพื่อไทยได้ชื่อว่าเป็นพรรคการเมืองที่เก๋าที่สุดในเรื่องการตลาดการเมือง เป็นพรรคการเมืองที่เก๋าที่สุดในเรื่องการสื่อสารทางการเมือง
นั่นคือภาพจำหรือเปล่า
แต่วันนี้อาจารย์สุชาติบอกสอบตกในเรื่องการสื่อสารทางการเมืองยกตัวอย่างเช่นอันนี้ชัดเจน
ค่ะ
ถ้าเมื่อวานใครเข้าไปดูใน IG ของนายกอิง
ค่ะ
หลังจากแถลงยอมรับว่าไอ้คลิปที่หลุดออกมาเป็นของจริงหลังจากที่ได้เห็นอาการเดือดกันทั้งแผ่นดิน พอตกเย็นๆใช่ไหม
ค่ะใช่ค่ะ
ตกเย็นๆตกเย็นๆตกเย็นๆใน
ช่วงเย็นๆค่ะ อืม
IG ของนายกอิงมีการโพสต์
ค่ะ
IG Story ดูนะครับว่าชิ้นแรกที่ปรากฏใน IG Story ของท่านนายกตอนเย็นเมื่อวานคืออะไร
นี่เลย มาเลย
ปรากฏผมไม่เชื่อว่าเป็นฝีมือนายกอิงนายกอิงไม่ได้สั่งนายกอิงไม่รู้เรื่องผมเชื่อว่าเป็นฝีมือแอดมิน
มีคนทำ
หวังดีประสงค์ร้าย ในสถานการณ์ที่สังคมเขาเดือด
อืม
ปรากฏว่า แอดมินของท่านนายกไปเกี่ยวเอาข้อความ
repost อ่ะ
ของขาเฉลียทั้งหลาย
repost อ่ะ
ไปเกี่ยวเอาข้อความ บรรดาขาเฉลียทั้งหลายมาโพสต์ใน IG Story ของนายกอิง สังคมยิ่งเดือดหนักเข้าไปอีกตัวอย่างเช่นเป็นกำลังใจให้ท่านนายกนะครับพร้อมสนับสนุนเสมอดังนี้เป็นต้นมีคนไปโพสต์รู้เลยใครโพสต์
ค่ะ แต่ก็ไป
เห็นหน้าเห็นตาก็รู้ปรากฏว่าแอดมินของท่านนายกไปหยิบฉวยมารีทวิตต่อ
retweet ต่อ ก็ไป repost ต่อ นั่นแหละ
เป็นฝีมือแอดมินนายกไม่รู้เรื่องแต่ปรากฏอยู่ในแพลตฟอร์มที่เป็นทางการของท่านนายกท่านนายก ก็ต้องรับผิดชอบ
ค่ะ
ถูกไหม
ถูกต้อง
นี่ไงจึงบอกว่าในอารมณ์นี้ไม่รู้เลยว่าสังคมเขาอยู่ในอารมณ์ไหน ไม่เข้าใจจริงๆสอบตกสื่อสารทางการเมือง
อืม